AIS Play นะครับนำผู้ชมนะครับมาติดตามชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก 3 มังกรฟ้านะครับ เกมนัดสำคัญนะครับ นัดสุดท้ายของรอบแชมเปี้ยนส์ลีกของโซนบนนะครับ ไปกันที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกครับ ชมพิษณุโลก FC เฝ้ารังรับการมาเยือนของฉะเชิงเทราไฮเทค FC นะฮะผู้ตัดสินครับคุณวิชาญกลิ่นถาวรครับให้สัญญาณเริ่มการแข่งขันนะครับที่สนาม องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนะครับเป็นฉะเชิงเทราที่พวกเขามาในเสื้อสีแดงจะเป็นฝ่ายเขตลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับขณะที่เจ้าบ้านพิษณุโลกวันนี้นี่อยู่ในเสื้อเก่งเลยนะฮะเสื้อสีม่วงนะครับ ณัฐวุฒิสาระ ชิปลูกนี้ขึ้นไปแดนหน้าเจ้าเปาโลเคกต่อมาแล้วได้โขกอีกครั้งหนึ่งมาชนะโอ้โหแม่บอลตกพื้นแล้วมันหลุดออกไปอะครับ เปิดลูกนี้เข้ามาเอาบอลตกพื้นเจ้าเปาโลในกรอบเขตโทษลูกนี้อัดด้วยซ้ายไปติดเซฟจะซ้ำอีกทีหนึ่งไม่ได้ยิงอีกทีหนึ่งยังไปติดบล็อกอยู่ครับโอ้โห3ทีไม่ได้ครับทางพิษณุโลกครับแล้วผู้ตัดสินเป่าไปแล้วครับเป็นล้ำหน้าครับ
ครับเดี๋ยวมาดูภาพช้าอีกทีครับ เนี่ยครับมีจังหวะเซฟครั้งแรกก่อนครับแล้วได้ซ้ำอีกทีครับเนี่ยครับบอลมาติดอันเดหลุยไลเต้ครับ แล้วก็โดนจับล้ำหน้าไปจากจังหวะนี้เนี่ยแหละครับ
อภิวัต ทิมต่อมาเจ้าบอลโลล้มครับผู้ตัดสินให้ฟาวเป็นฟรีคิกครับ น่ารักน่าลุ้นเลยครับฟรีคิกระยะนี้ผู้ตัดสินให้สัญญาณณัฐวุฒิวิ่งมาใส่ลูกนี้ไปติดกำแพงแล้วก็หลุดออกหลังเป็นเตะมุมครับ เปิดเข้าไปครับเตะมุมลอยๆโอ้โหลูกนี้เต็มศีรษะเลยครับณัฐวุฒิสาและแต่ว่าแม่จังหวะโขกมันไม่สัมพันธ์กับลูกฟุตบอลครับเลยปลิ้นออกหลังไปครับจับพลัดจับผลูโดนก่อนเหนื่อยมากนะครับ เปิดลูกเตะมุมลูกนี้เข้ามาโอ้โหเกือบจะได้เทคมาโขกครับแต่ว่าผู้ตัดสินให้เป็นสัญญาณฟาวไปชาร์จผู้รักษาประตูครับคิวเบโตมาเชน่ายังคลิกไม่ได้ครับโดนล้อมอยู่แล้ว จ่ายต่อมาได้ดีครับอัครเดชตั้งป้อม เปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษเจ้าเปาโลเคกต่อมาอังเดหลุยได้แปรลูกนี้แม่ยังมาดักไว้ได้ทันครับโอ้โหแนวรับของทางฉะเชิงเทราครับเป็นทางปฏิวัติครับ เปิดด้วยสายโค้งเข้าหาประตูโอ้โหต้องปัดทิ้งเหมือนกันครับทางพิษณุทางธนงศักดิ์ เปิดเข้าไปลูกนี้ไคโอเสยต่อแหมบอลนี่ข้ามคานเอาไว้ครับชวันธนันชัย ยังเปิดไม่ได้ครับต้องคืนก่อน อภิวัตเปิดเข้าไปเป้าอยู่ที่เจ้าเปาโลเนมซีดักได้ดีครับจังหวะ2เป็นของกิวเบโตมาเทน่าตั้งป้อมยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหติดเซฟครับ
ไม่แม่นอีกแล้วครับฉะเชิงเทรา
เปิดออกขวาทางพิษณุโลกมาเชน่าตบลูกนี้เข้ามาหน้าพัดได้โขกไม่ได้ครับบอลครับชวันธนันชัย
ขอ
เปิดด้วยซ้ายโรยๆอีกแล้ว แล้วโอ้โหลูกนี้พิษณุครับตามมาเก็บบอลเล่นได้แต่มันเหมือนจะมีปะทะกันก่อนนะผู้ตัดสินปล่อยนะครับเจ้าเปาโรกับทาง กสิพัฒน์นะครับโดมินิเก้ เปิดลูกนี้ขึ้นมาเอาสิครับไคโอเอาบอลลงได้เยี่ยมมากกระชากเข้ามาแล้วลูกนี้ยิงด้วยซ้ายเข้าไปครับโอ้โห
โอ
ประตูช็อกแฟนพิษณุโลกเลยครับเป็นฉะเชิงเทราบุกมาทำ
้
1-0 ไคโอซินวาที37ครับ
โอ้มาจริงๆครับทีมที่ไม่มีลุ้นเลื่อนชั้นนี่ได้ขึ้นนำก่อนทุกสนามเลยครับ โอ้จังหวะนี้ไคโอครับโอ้โหดูดบอลแล้วแกลากมามุมก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่โอ้โหยิง เป็ดเสร็จเด็ดขาดเลยครับคือลูกนี้นี่แก5ดาวเลยครับคนเดียวเลยครับเนี่ยครับ
ไปต่อครับฉะเชิงเทราโอ้ดูคึกเลยครับตอนนี้แล้วโดยเฉพาะคนนี้นะครับไคโอพลิกอีกแล้วเข้าซ้ายด้วยดูว่าจะทำยังไงเปิดซ้ายไปก่อนครับไปออกซ้ายพื้นที่เพียบเลยครับเติมขึ้นมาสราวุธ ย้อนกลับมาเสาสองโอ้โห
โอ้โห
วันชนะถ้าไม่มานี่เชื่อว่ามงตั้งมาให้ไคโอซัดแน่นอนนะครับ
โอ้โหครับ
เปิดเข้าไปครับลูกเตะมุมได้โคกโอ้โหเกือบไปครับ เปิดด้วยซ้ายกึ่งยิงกึ่งผ่านโอ้โห
ของเรียลไทม์ตอนนี้ครับ
แต่เปิดครึ่งหลังมานี่เอาก่อนเลยครับสลันเคาะลูกนี้เข้าไปโอ้โหทะยานมาโคกครับทางนภัสบอลมันลูกนี้คุกคิกอุ่นรับทำให้มันเกิดปัญหาครับทางพิษณุเลยยังตามไปคว้าได้ ขึ้นไม่ได้ก็ยังต้องเล่นกันทางแคบก่อนพยายามจะตอกส้นลูกนี้เสร็จสิครับทางพิษณุโลกมาแล้ว อางเดลุยส์ไลเต้เปลี่ยนแกนออกมาทางขวาสรันเติมขึ้นมาเอาบอลลงลูกนี้จังหวะที่2เป็นมาเชน่ายิงด้วยขวาบอล ชัดข้ามคานออกไปก็คือสรันเอาบอลลงแล้วมันยิงไม่ได้ เปิดลูกนี้ออกไปอังเดลุยส์พยายามจะหนีดึงก็ดึงไม่อยู่ด้วยครับอังเดลุยส์ติด speed แล้วครับอังเดลุยส์จี้เข้ามาสุดท้ายตามมาดึงอีกทีนึงครับโอ้โหผู้ตัดสินไม่ปล่อยให้ลอยนวลแล้วครับ
ของสลันนี่แหละครับ
เปิดยกเข้าไปลูกนี้ได้โคกเช็ดลูกนี้แล้วยังไงครับเข้าประตูไปแล้วนะครับแต่ว่ามีอะไรหรือเปล่า ผู้ตัดสินให้ครับเอาสิครับพิษณุโลกกลับเข้าสู่เกมครับได้ประตูจากนภัสธำรงสุภกรครับแต่ยังดูไม่ชัดนะครับว่ายิงประตูยังไงครับ
โอ้ตอนนี้ก็เป็น1-1ไปแล้วครับโอ้แม้ว่าผู้เล่นฉะเชิงเทรานี่จะไม่พอใจ จังหวะนี้เนี่ย คนที่ได้ขึ้นโขกก่อนเป็นทางด้าน
เจ้าเปาโล
ของเจ้าเปาโลนะครับ แล้วเหมือนทางด้านพิษณุเนี่ยไปรับบอลจังหวะแรกเนี่ยไม่อยู่มือเองนะครับ เนี่ยครับไปพักบอลก่อนครับก็เลยเป็น จังหวะเข้ามาของทางด้านนภัสนะครับ
เปิดเข้ามาครับลูกนี้โอ้โหได้โขกด้วยครับทางมาเชน่าแต่ว่า แม่มันต้องถอยไปโขกครับมันก็เลยโดนเหลี่ยมไม่ดีครับ พิษณุโลกเลือกเล่นบอลยาวครับณภัทรเสยต่อมาไม่ถึงมาเชน่าแต่มาเชน่าขยันครับไปแย่งบอลมาจากกสิพัฒน์ได้ ลูกนี้ใช้ความสามารถเฉพาะตัวเลาะไปแล้วจะได้เปิดไหมสุดท้ายล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ให้ครับโอ้โหให้เป็นตั้งเตะจากปากประตูของฉะเชิงเทราครับธนงศักดิ์แหมจะแตะให้มันลอดขาทางด้านของณัฐวุฒิแต่มันไม่รอดครับเกมเป็นเกมสวนกลับทันทีครับของพิษณุโลกมาเชน่าลูกนี้หยอดขึ้นมาสวยเลยฮะสรันกระดกเข้าไปในกรอบเขตโทษเจ้าเปาโลเอาแล้วครับกลับตัวได้ยิงด้วยขวาเข้าไปครับโอ้โหเอาสิครับ2-1ครับพิษณุโลกขึ้นนำได้แล้วครับเจ้าเปาโลทีที่73ครับ
นิ่งๆเลยครับ โอ้โหลูกนี้นี่ ประตูที่รอคอยครับ ทางด้านของเจ้าเปาโลนี่แกทำได้ดีมากครับจากตามหลังมาขึ้นนำได้
เปิดเข้าไปครับสลันเสา2ลูกนี้ได้โขกด้วยติดเซฟก่อนแล้วซ้ำอีกทีนึงก็ 3-1 ครับโอ้โห ประตูสำคัญสุดๆเลยครับแล้วกลายเป็นกิลเบโตมาเชน่าครับนาทีที่78
โขกครั้งแรกก่อนนะครับ ซึ่งก็เซฟไว้ได้นะครับแต่ว่ามาเชน่าครับยืนรออยู่แล้วครับ โล่งๆเลยครับจังหวะนี้เนี่ยครับสัญชาตญาณกองหน้าครับ
แล้วก็สุดท้ายครับคุณวิชาญครับกลิ่นถาวรผู้ตัดสินในเกมนี้ให้สัญญาณ หมดเวลาการแข่งขันนะครับที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนะครับกลายเป็นพิษณุโลกเจ้าบ้านนะครับที่โอ้โห พลิกเกมกลับมาได้ในครึ่งเวลาหลังครับเปิดรังเอาชนะทาง ฉะเชิงเทราไฮเทคไป3-1ครับ
โดยฉะเชิงเทราขึ้นนำไปก่อนนะครับในครึ่งเวลาแรกนะครับ